อีกหนึ่งประเด็นที่สังคมยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะนั่นก็คือการกู้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดในบ้านพักของกำนันนกที่มีการยิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตและบาดเจ็บคนที่เอาข้อมูลรายละเอียดจากการดูภาพในกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อคืนแถลงไปแล้วรอบหนึ่งแต่วันนี้นัดหมายที่จะแถลงอีกรอบหนึ่งเพราะว่าการตรวจสอบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดอีกสองตัวที่เหลือซึ่งบันทึกภาพในจุดสำคัญก็คือโต๊ะประธานเนี่ยทำแล้วเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าในการแถลงเมื่อคืนนี้มีสิ่งที่ฟังแล้วน่าสะเทือนใจอยู่ไม่น้อยนั่นก็คือเรื่องของตำรวจที่ไม่มีใครทำหน้าที่หลังเกิดเหตุขึ้นเลยและการให้ปากคำนั้นสวนทางกับข้อเท็จจริงค่ะ
หมด สิบสามกล้องเนี่ยก็จะเห็นภาพชัดเจนนะครับ ทีนี้ผมต้องกราบเรียนสื่อว่า ผมจะไม่สามารถลงรายละเอียดได้ว่า คนไหนทำอะไรอยู่ยังไงนะครับนะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องคดีมาแล้วมันเป็น มันเป็นข้อมูลในสำนวนการสอบสวนนะครับนะทีนี้ ผมสรุปภาพรวมอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าจาก คำให้การทั้งหมดเนี่ยนะครับของทุกคนเนี่ย มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะมันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้นนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็จะมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับรวมถึงการให้การเท็จต่างๆ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าในภาพเห็นชัดเจนค่ะว่าใครให้ความช่วยเหลือใครหลบหนีหลังเสียงปืนดังขึ้นแบ่งได้เป็นสามกลุ่มนะคะยืนยันคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งตำรวจและคนนอกมีปืนเกือบทุกคนค่ะ
แบ่งกลุ่มไปก็จะมีทั้งในส่วนที่ หนึ่งก็ หนึ่งช่วยเหลือสองหนีไปเลยนะครับนะหนึ่งช่วยเหลือสองหนีไปเลยสามก็ เป็นการ ควบคุมพื้นที่นะครับนะนะครับส่วนตำรวจก็มีทั้งหนีไปเลย ทั้ง ทั้งไม่ทำหน้าที่นะครับนะทั้งละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
อีกประเด็นก็คือการขยายผลไปถึงการมีอิทธิพลของกำนันนกซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็บอกนะคะว่าสัปดาห์หน้าเตรียมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบธุรกิจการประมูลโครงการหน่วยงานรัฐไปถึงการมีความเกี่ยวข้องกับข้อครหาสวยสติกเกอร์ค่ะ
นะครับการบ้านชุดใหญ่วันนี้ไม่ใช่เรื่องยิงแล้ว แต่การบ้านชุดใหญ่คือการตรวจในเรื่องของเส้นทางการเงินทั้งหมดนะว่าเงินที่เข้ามาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับนะแล้วก็การประมูลงานทั้งหมดที่เขามีเขาได้งานทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย กว่าโครงการเนี่ยนะครับเป็นการประมูลที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับนะมีการเสียภาษีหรือไม่วันนี้ผมก็คุยกับท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะครับวันนี้ทุกส่วนเนี่ยก็ตั้งทีมร่วมกันแล้ววันอังคารสิบโมงประชุมที่นี่นะครับ
การตรวจสอบเรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยจะมีส่วนช่วยเหลือในการจัดการกับอิทธิพลของกำนันนกด้วยนะคะและล่าสุดตำรวจก็สามารถกู้ภาพข้อมูลจากกล้องวงจรปิดที่เหลืออีกสองตัวได้แล้วมีรายงานว่าจุดนี้สำคัญมากเพราะว่าจะเห็นพฤติกรรมตรงจุดเกิดเหตุยิงและชุดสืบสวนเชื่อว่าสองตัวนี้เสียหายมากกว่ากล้องตัวอื่นซึ่งอาจจะเป็นจุดที่จะเห็นถึงการวางแผนแล้วจะชี้ชัดพฤติกรรมของคนทั้งหมดในงานช่วงเช้าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดดังกล่าวแล้วก็นัดหมายจะแถลงเปิดเผยภาพข้อมูลทั้งหมดช่วงบ่ายวันนี้ไปจนถึงความชัดเจนในการออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยค่ะ